โอเค อันนี้ไม่มี air slide นะครับ ถ้าเกิดมี air slide มันก็จะดีกว่านี้ <laughs> สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ ไม่ใช่เรียกรีวิวดิ เรียกว่ามาวิ่งให้ดูกันนะ ฮองดูเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราจะวิ่งสักสามชั่วโมงนะ คือ rate ปกติเลยนะครับ ที่คนชอบวิ่งกัน ก็คือช่วง ช่วงคูณสองวันเสาร์อาทิตย์นะ ช่วงบ่ายใช่ไหมนะครับ แล้วก็วันหยุดสักวันหนึ่งเนี่ยแหละที่เขาชอบเอากิจกรรมคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มาให้เรานะครับ มาดูกันว่ามันจะคุ้มไหมสำหรับใครที่วิ่งนะ ใครที่วิ่งในเวลช่วง สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า อะไรอย่างงี้นะ แล้ววิ่งซองอีไม่ผ่านนะครับ ก็มาดูฮองดูกันได้ว่าคุ้มหรือเปล่านะ หรือว่าอยากจะไปจ้างเวลอะไรอย่างงี้นะ อะไรมันคุ้มกว่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอ้วิ่งฮองดูเนี่ยสัก สามชั่วโมงมันจะคุ้มไหมนะ เดี๋ยวผมวิ่งให้ดูสักสองครั้งแล้วกันนะครับ โอเค ภาพอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมใช้ โอ บี เอส อัดนะ ปกติผมใช้ NVIDIA นะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เลยใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งอัดนะครับ ทำให้ ซี พี ยู กินหนักขึ้นนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาผมอาจจะเปลี่ยนวิธีการทำคลิปให้มันดูน่าดูมากขึ้นนะ ก็เห็นมีน้องๆนะครับรีวิวมาบอกว่าถ้าเกิดทำพวกอะไรนะ ใส่ F เอฟเฟกไปด้วยมันก็จะดูดีขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลยครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่จะเริ่มใส่เอฟเฟกต์มากขึ้น มากขึ้นนะ ปกติใส่อยู่แล้ว <laughs> โอเค อันนี้ไม่มี air slide นะครับ ถ้าเกิดมี air slide มันก็จะดีกว่านี้ <laughs> เนาะ โอเค ไปสำหรับการวิ่งนะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าเกิดเวลสูงเท่าไหร่ ก็จะทำให้เราวิ่งง่ายขึ้นนะ ที่สำคัญ เพราะว่าหลอดข้างบนน่ะ ถ้าเกิดเราเวลสูงๆ มันจะมันจะขึ้นไวนะฮะ แล้วก็ลงยากด้วย เหมือนมีค่า เรียกว่าค่าความพอใจ ค่าพึงพอใจเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เหมือนเรากดพวกน้ำยาหลอดเหลืองหลอดแดงเนี่ยมากขึ้นนะนะครับ ส่วนการวิ่งก็เนี่ยเห็นรถก็วิ่งไปสวนไปไปเฉียวก็ได้นะ เนี่ยรถฝั่งซ้ายเนี่ยไปเฉียวได้นะ แต่ว่าผมขอวิ่งนี่แล้วกัน เพราะว่าเวลเยอะแล้วนะครับ มันจะวิ่งง่ายขึ้นเพราะงี้นี่แหละนะครับ แล้วก็ buff นะ ถ้าเกิด buff ใช้เป็น buff ตาอะไรเงี้ยจะเล่นง่ายขึ้นแบบโคตรง่ายเลยอะแต่ว่าในที่นี้นะครับใช้ buff ที่เป็น buff นั่นอะ buff แดงๆเนี่ยเรียกอะไร buff R อาร์ พี เอ็ม มั้งนะ ก็คือ buff ช่วยในการวิ่งธรรมดานะครับ ใครไม่ใช่สายแบบเฉียวรถเนี่ย buff นี้ถือว่าจำเป็นนะครับ เฉียวรถไม่เก่งอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวจริงๆเนี่ยคืออยากใช้ buff ตานั่นแหละ แต่ว่ามือบอลนะไปกดเป่าไปกดก่อนนะครับผม ก็เลยทำให้ไอเนี่ยไอ buff เนี่ยมันกลายเป็น buff แดงเฉยเลยนะครับ buff วิ่งธรรมดา เพราะงั้นวิธีแก้ก็คือต้องซื้อ item นะครับ ประมาณประมาณ สาม เอ็ม มา สอง เอ็ม กว่าๆ สาม เอ็ม นะ แล้วก็ที่สำคัญนะ มันไม่ มันไม่ได้อยู่จุดเดิมนะ หลายๆตัว เอ็น พี ซี เนี่ย เนี่ย มันไม่ได้อยู่จุดเดิมนะครับ เพราะ เพราะฉะนั้นก็ ควรดูแผนที่ให้ดีนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบสุ่มนะนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้วิ่งเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ดูจาก torque รถผมนี่โคตรช้านะ <laughs> โคตรเอื่อย แล้วมันใช้รถคูครับ อย่างว่าเลยครับปรัชญาช่องใหม่ไม่ใช่ช่องใหม่ปรัชญาตัวใหม่นี่ก็คือไม่เติมนะฮะไม่เติมเด็ดขาดแบบไม่เติมจริงๆยังไงก็ไม่มีทางทำ ไม่มีทางเติมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เราจะยิ่งใหญ่ได้ด้วย การหาตังค์ภายในเกมนะครับ เท่านั้นนะครับ วิ่งเอาวิ่ง วิ่งหาจุด drop เอานะครับแล้วก็จุดไหน drop ดีๆนี่ผมจะมารีวิวให้นะครับ เนี่ยโคตรเกลียดเลยตรงเนี้ยหนึ่งที่แล้วที่มันแบบ ไม่ใช่ที่เดิมปกติมันอยู่แถวกลางๆอ่ะนะฮะ แถวกลางๆในแผนที่ เออนั่นแหละนะครับ ส่วน อี เอ็กซ์ พี นะผมจะค่อยๆทดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับค่อยๆทดไป อะไรเย็ดๆ <laughs> อ่ะ อันนี้มีอะไรมากครับเส้นนี้คือแบบรถโคตรน้อย แนะนำให้ไปเส้นที่มันเนี่ยไอที่เป็นภารกิจผมอยู่ฝั่งขวาบนอ่ะนะครับเออ ผมว่ามันดีกว่าเยอะนะนะครับ รถเยอะกว่าเส้นนี้คือรถน้อยนะ แต่ว่าอย่างว่าครับรอบแรกคือมาวิ่งปุ๊บก็คือแบบแม่งงงเส้นทางชิบหายนะ <laughs> แล้วก็จุดจบมันไปอยู่ในหลืบด้วยนะปกติไม่เคยเห็นในหลืบสักครั้งนะครับนี่ รอบแรกในรอบ ที่ผมมาเล่นนานมากนะครับครั้งแรกที่ผมสมัครมาเล่นเกมนี้แล้ววิ่งฮองดูเนี่ยคือแบบมันอยู่ที่เดิมตลอดใช่ไหมแต่ทีมงานเขาคิดหาเหวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจัดกระหน่ำเต็มที่สลับมั่วซั่วไปหมดผมก็งงไปหมดเลยเหมือนกันนะฮะเออแล้วก็คนที่มาถามผมนะวิธีการปรับภาพให้ดีไม่ไม่ไม่ยากครับก็คือกดตัว โอ น่ะแล้วก็ปรับภาพอะไรที่มันสูงเท่าไหร่ก็จัดหนักจัดเต็มเลยแต่ว่าข้อแม้คือ เครื่องของคุณสเปคเครื่องของคุณต้องรองรับด้วยนะครับถ้าไม่รองรับก็คือใช้ไม่ได้นะเออ เนี่ยมาดูกันต่อใน รอบที่สองนะครับ มันจะเส้นทางเหมือนเดิมไหม มันสุ่มนะเหมือนมันสุ่มคือมันแบบเป็น pattern ทางของมันเองอ่ะผมเห็นอยู่นะครับแต่ว่า อย่างว่าเลยครับมันสุ่มครับ ถ้าสุ่มดีก็คือโอเคสุ่มไม่ดีก็โอ้ มันเล่นยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> อ่ะผมถือว่าการวิ่งฮองดูถือว่าง่ายมากนะครับแต่การวิ่งซองอือซองอีนี่ผมถือว่ายากนะครับรถต้องแรงด้วยนะ เวลประมาณนี้ก็คือต้องวิ่งสองเจ็ดได้อะ ขออภัยต้องวิ่งประมาณสองเจ็ดได้ถึงจะผ่านนะครับ ฉะนั้นก็ไปอัพรถมาก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าใช้ถ้าใช้รถฟรีนะก็คือยากอะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือรถ รถอะไรนะรถสปอร์ตเหรอเออรถพวกพวกสปอร์ตเนี่ยที่มันทำ quest ได้เยอะเนี่ยนะครับ ยาก เว้นแต่ว่าเราใช้ exotic นะ ตระกูล exotic ก็คือแบบยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะฮะ สปอร์ตถือว่าถือว่ายากแล้วนะ exotic ยากกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใช้ ใครใช้พวก Mercedes-Benz นะครับในเกมนี้เขาเรียกว่ารถซิลนะรถ รถยี่ห้อทิชชู่ เจ้าหนึ่งนะครับ <laughs> ซิล ใช่ เออ อ่ะผมวิ่งชิดซ้ายอย่างที่บอกไปครับถ้าชิดซ้ายเมื่อกี้ก็จะได้ ไอ้นั่นมากขึ้นนะเพราะงั้นผมขอชิดซ้ายแล้วกันตอนนี้ เอาแต่ชิบหายพอบอกชิดซ้ายรถหายรถไม่มีไม่มีอยู่สองคันมีรถเมย์ ไม่ใช่สองคันละเยอะอยู่นะครับ เออมีโอกาสนะครับมาเรื่อยๆเวลาวิ่งนี่พยายามเล็ง มองสายตากว้างๆนะไม่ต้องมองใกล้รถนะครับมันทำให้เราแบบว่าวางแผนไม่ทันนะว่าเราจะวิ่งแบบเส้นไหนอะไรยังไงนะครับ เพราะงั้นเวลาวิ่งพยายามมองให้ไกลๆไว้ก่อนนะแต่ไม่ต้องไกลมากถึงแบบโอ้นู่นนะไม่ต้องนะ <laughs> เอาพอประมาณนะครับผม ไม่งั้นเราแบบแตกก็คือซวยจบเลยนะครับ เย้ย ไหนเป็นการเด้งออก แล้วก็ผมอาจจะทำคลิปแบบนี้อาจจะหลายรอบนะเพราะว่าก็ส่วนตัวอยากวิ่งเวลเหมือนกันแต่ก็มีเรื่องที่อยากจะมา แชร์นะหลายเรื่องนะครับเพราะงั้นก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะนะครับเอาอีกแล้วรถแบบนี้ผมไม่ชอบเลยนะครับมันทำให้การวิ่งเราเสียเปรียบ อย่างเช่นถ้าผมวิ่งสองอีที่มันบอกว่าผ่านได้ยากเนี่ยก็คือแบบ มันผ่านไม่ได้แน่นอนครับ <laughs> ยากจริง นะ นี่ จังหวะไหนที่วิ่งไม่ต้องเร็วได้ก็ไม่ต้องเร็วครับจังหวะไหนเร็วก็ที่ควรเร็วก็ควรจะเร็วนะครับ มันจะทำให้เรา การวิ่งน่ะดีขึ้นนะครับแล้วก็แน่นอนถ้ามันดีขึ้นยังไงซะหลอดข้างบนมันก็จะต้องเขียวอย่างแน่นอนนะครับมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเนาะ <laughs> เออ สองชั้นสามชั้นต่างกันยังไงมันสามชั้นทำยากครับ ตัวเก่าผมที่เวลสี่สิบแล้วมีตำนาน วี อาร์ เนี่ยนะครับตำนาน วี อาร์ ตัว Veloz เนี่ย ยังทำสามชั้นไม่เสร็จเลยนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็ อาจจะไม่สำคัญขนาดนั้นนะบางคนที่ชอบทำ quest สามชั้นไว้นะครับเวลาทำภารกิจมันจะได้พวก สปริงใช่ไหมพวกสปริงพวกนั้นพวกนี้มาเยอะพอสมควรนะครับเพราะงั้น ถ้าใครไม่ทำแล้วจากใช้ โมเดลทางธุรกิจแบบนั้นนะครับก็ จัดเลยเต็มที่คือแบบดียอดเยี่ยม <laughs> นี่ที่ผมบอกคือเส้นทางนี้รถจะเยอะกว่าเส้นทางที่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็กระโดดแล้วก็ ดิบ เออดีกว่า เวลามองนะถ้าเกิดว่าใครใช้ air slide ไม่ได้นะพอถึงพื้นปุ๊บรีบกดทันทีนะมันจะทำให้เราแบบว่า เหมือนทำได้ air slide อ่ะหรือว่าใครที่ชอบใช้ทดแทนนะก็คือ ใช้ไอตัว shift เนี่ยใช้ใช้ shift เนี่ยแหละนะครับเวลาใช้ shift เนี่ยมันจะทำแบบ เหมือนเราใช้ air slide ก็มีเห็นไหมนะฮะ ไม่ไม่ได้เหมือนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ใกล้เคียงนะครับเพราะงั้นก็กด shift แล้วก็ drift ได้นะครับมันใช้ทดแทนได้เหมือนกัน นะใครที่ ยังวิ่งไม่ค่อยคล่องนะก็ลองทำดูนะครับเอออันนี้รอบที่สองก็น่าจะได้น้อยกว่าเดิมเพราะว่ารอบแรกมักจะได้แบบคูณเยอะนะฮะเมื่อกี้ หกพัน ใช่ไหมตอนนี้สี่ สอง แปด สี่ แปด สอง แปด เดี๋ยวผมทำหลอดเดี๋ยวผมทำ แต้ม อี เอ็กซ์ พี ให้กันแล้วกันนะครับว่ามัน เพิ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันได้เท่าไหร่กันนะโอเค ก็ เดี๋ยวผมทำหลอดให้เลยแล้วกันนะครับ สามชั่วโมงนะจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมทำช่วง ท้ายคลิปสรุปให้แล้วก็บ่นๆเล็กๆน้อยๆนะครับอยากฟังก็ดูต่อถ้าไม่อยากฟังก็กดข้ามไปดู ท้ายคลิปได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันสวัสดีครับเออผมหมายถึงท้ายคลิปนะครับ อ่า รอบสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี อยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็มีเท่านี้แหละ ที่ผมอยากสรุปให้ก็คือได้มาทั้งหมด หนึ่งสองเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับ นี่คือ เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่วิ่งมาตลอด สาม ชั่วโมงนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามบทความด้วยนะ ผมจะมีบทความให้นะครับ ไปติดตามเพจด้วยนะนะครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ